สวัสดีค่ะ นั่งลงได้ เหมือนไลฟ์สดไหม อ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องแสงและเงาการแรเงาเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลงเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักของสีไม้ น้ำหนักของสีอ่อนกับสีแก่นะคะ วิธีการลงน้ำหนักนะคะ แสงและเงา มาดูก่อนแสงและเงา กำเนิดแหล่งกำเนิดของแสง ก็มีได้จากทั้งธรรมชาติแล้วก็ที่มนุษย์สร้างขึ้น จากธรรมชาติได้แก่อะไรบ้าง แสงของ แสงของพระอาทิตย์ แสงของอะไรอีก แสงของพระจันทร์ แสงของดวงดาว มีแสงอะไรอีกคะ แสงจากฟ้าผ่า สังเกตว่าแสงแต่ละแสงจะมีขนาด แล้วก็มีการสะท้อนให้เราเห็นแตกต่างกันไปนะคะ แสงจากฟ้าผ่าเป็นลักษณะเป็นอะไร เป็นเส้น แต่ถ้าเกิดว่าแสงจากพระอาทิตย์ล่ะเป็นยังไงคะ เป็นในมุมที่ทำไม
เป็น360
เป็นในมุมที่กว้าง สะท้อนลงมาเห็นไหมคะ เงาแสง อันนี้แล้วแสงที่เกิดจากธรรมชาตินี้ อันนี้เป็นธรรมชาติเป็นอะไรคะตัวอะไรหิ่งห้อยหิ่งห้อยนะคะ แล้วก็ยังมีแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่อะไรบ้างแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น
หลอดไฟ
หลอดไฟ ไฟฉาย ไฟรถ ไฟเตาแก๊ส ไฟแช็ก แสงเทียนใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น คราวนี้ เรามาดูเรื่องของแสงนะคะ แสงมาดูรูปแรก อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย
ลูกบอล
ลูกบอลโยเย
เป็นวงกลมละกัน เป็นวงกลมนะคะ วงกลมที่ถูกการลงน้ำหนักของแสงไว้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนว่าทิศทางของแสงมาจากทางด้านไหน
ทางด้านบน ทางขวา ทางด้านขวาบน ทางด้านขวาบน
ทางด้านไหนนะ
ขวาบน ขวาบน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขวาบนบนบ่า
คิดไว้ในใจนะ คิดไว้เดี๋ยวจะ มันเป็นรูปเลขาคณิตใช่ไหม คราวนี้แสงมาจากทางด้านไหนคะ
ขวาบน
แสงมาจากมุมขวาบนก็คือตรงที่ไม่มีการแรงเงาใช่ไหม ตรงนี้ แสงมาจากตรงนี้ตรงนี้คือ แสงส่องเข้ามาที่มุมนี้นะคะแล้ว ตรงนี้ล่ะที่แรงเงาบางๆบางๆต่อจากสีขาวเป็นแสง เป็นเงาอะไรคะ
เงาตะคุ่ม เงาอ่อน
เป็นเงาอะไรคะ
เงาตะคุ่ม
เงาอ่อนพอได้รับแสงที่น้อยก็เราก็จะลงน้ำหนักอ่อนนั่นเอง แล้วตรงส่วนของ
ไม่มีเงากลาง
ตรงส่วนตรงนี้นะ
เงากลาง เงากลางเงาสุด
เป็น เงาอะไรคะ
เงา
ตรงส่วนตรงนี้เป็นเงาที่มืด
เงามืด
ลงสีเข้มกว่าตรงเงา
อ๋อแสง
อ่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็
เงา
คราวนี้มาดูตรงนี้ กับ ตรงนี้จะเป็นแสงสะ
ถอน
แสงสะท้อนก็คือ เป็นแสงที่ส่องมาจากทางด้านขวาแล้วก็มาสะท้อนอยู่ทางด้าน ซ้ายแล้วด้านล่างตรงนี้ล่ะ
เงาตก
เงา ตกกระทบนั่นเอง เงาตกกระทบก็คือแสงโดนกับวัตถุกลมๆทำให้เกิดเงาตกกระทบลงไปที่ พื้นนะคะคราวนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างของการลงน้ำหนักที่เกิดจากเงาเกิดจากแสงลงน้ำหนักสีอ่อนแก่ต่างกันไปนะคะคราวนี้เรามาดู ถ้าเกิดว่า เราจะลงน้ำหนักสีนะคะเราต้องใช้วิธีการเทียบสีจากวง ล้อสีนักเรียนสังเกตนักเรียน เห็นในวงล้อมีการเรียงสีที่ทำไมคะ เรียงสีไว้เป็นสีอะไรไหนใครตอบเมื่อกี้วุดิน แวบๆมาตอบว่าเขาเรียงสีไว้เป็นสีอะไรคะ สีโทนอุ่นกับโทนเย็นนะตบมือให้เพื่อนหน่อยเลย วงจรทางครึ่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นสีโทน ฝั่งนี้จะเป็นโทน อุ่นนั่นเองหรือโทนร้อนนะคะวิธีการที่ เราจะไล่สี วิธีการที่เราจะไล่สีเราเอาสีน้ำเงินมากับแดงไล่กับแดงได้ไหม น้ำเงินมาเขียวมาไล่กับแดงเลยได้ไหม เพราะว่าสีเขียวกับสีแดงเป็นสีคู่ตรงกัน ตรงกันข้ามแต่ถ้าเราจะไล่สีนะคะเราก็ใช้ลักษณะเหมือนสีส้มต่อด้วยสี ต่อด้วยสีอะไร เหลืองเหลืองออกส้มแล้วก็มาเป็นสีเหลืองอ่อนถ้าเราไล่สองสีเราก็ไล่สีส้มกับสีเหลืองได้หรือถ้าเราไล่สีเดียวเราก็ไล่สีถ้าเราไล่สีส้มสีเดียวเราก็จะไล่สีส้มเข้มไปจนถึงสีส้ม อ่อนนั่นเอง หรือถ้าเราไล่สามสีเราอาจจะเป็นสีม่วง ม่วงอ่อนแล้วก็มาเป็นสี แดงได้นะคะก็คือไล่สามสีนี้ได้หรือถ้าจะเป็นโทนเย็นเราเริ่มต้นสีเหลืองแล้วก็มาเขียวอ่อนเขียวเข้มสามสีแบบนี้ก็ได้นะคะวิธีการไล่สีถ้าไล่หลายสีจะต้องเป็นสีที่เรียงกันในลักษณะโทนอุ่นโทนร้อนจะข้ามกระโดดสีไม่ได้นะคะมันไม่ใช่เทคนิคการไล่สี นักเรียนจะสังเกตที่มาดูตัวอย่าง เห็นไหมคะ น้ำหนักนะคะ แสดงค่าของน้ำหนักสีโดยการไล่สีน้ำหนัก จากสีอ่อนไปเป็นสีแก่ มาดูตรงกลางตรงกลางตรงนี้คือสี ตรงกลางตรงนี้คือสีแท้นะคะ ถ้าเกิดเดี๋ยวดูจากฝั่งไล่มาทางขวาจะเป็นการไล่สี นี่มาทางเนี้ย สีแก่ไล่ทางนี้สี นักเรียนดูเห็นไหมคะ สีแท้คือสีแดงสดไล่ไปจนเป็นแดงเข้มเข้มออกมาจนถึงเกือบสีอิฐสีแดงเกือบสีน้ำตาลและสุดท้ายกลายเป็นสีแดงเข้มๆออกสี น้ำตาลการไล่สีไปจนสีเข้มมันจะกลึ่งไปทางสีดำนะคะแต่ไม่ใช่สีดำเลย มาดูที่เขาไล่น้ำหนักสีอ่อนมาต่อสีแดงก็มาเป็นสีแดงอ่อนไล่อ่อนมาเรื่อยๆอ่อนมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ดูเห็นไหมโทนสีไล่ตั้งแต่สีเข้มจนสีสุดท้ายไม่ใช่สีขาวนะเป็นสีที่บางที่สุดอ่อนที่สุดนะ เทคนิควิธีการไล่สีนักเรียนทำอย่างนี้ก็ได้สมมติว่าถ้าระบายสีเข้มไปแล้วสีอ่อนไปแล้วทำไงให้มันกลืนกันนักเรียนมีเทคนิคอะไรที่มันกลืนกันได้โดยที่ไม่ได้ใช้สี
เอา
นำกระดาษทิชชู่
ชิด
ถูตั้งแต่สีอ่อนไปหาสีเข้มหรือถูตั้งแต่สีเข้มหาสีอ่อน
ยังไงก็ได้
สีเข้มมาหาสีอ่อนยังไงก็ได้ไม่ได้นะ
ยังไงก็ได้
ถ้าเกิด
ยังไงก็ได้
ว่านักเรียนไล่เอาทิชชู่ถูสีอ่อนไปสีเข้ม สีอ่อนมันก็จะเข้มนะคะ
ยังไงก็ได้แล้วแต่ครู
ต่อมาอันนี้ดูวิธีการไล่สีได้แล้วนะเห็นไหมคะ
Genius.
ลงน้ำหนัก เห็นไหม
นี่ออกไปก่อน
สีกลมกลืนกันโดยใช้ค่าน้ำหนักสีเดียว เริ่มจากสีแดงเข้มไล่มาเลยช่องที่1 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมคะอ่อนมาเรื่อยๆสีเข้มหาสีอ่อนเพราะฉะนั้นวิธีการเริ่มไล่สีเราควรเริ่มจากสีเข้มก่อนหรือสีอ่อนก่อน
สีเข้มก่อน
สีเข้มเข้มก็เข้มให้สุดแล้วก็อ่อนมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตกล่องสีของตัวเอง
สีคอลี
ซื้อมาใหม่เลยสมมติว่าซื้อแกะสีกล่องใหม่สังเกตไหมว่าเขามีอะไรอยู่ในกล่องสีให้เราแล้ว
ของปลอม
มีสี
มีแน่นอนสีอะมาร์ทสีมีแน่นอน
มีกระเป๋า
เขาเรียงมาแบบไหนคะ
มีการเรียงลำดับสี
ตบมือให้เพื่อนหน่อย เขามีการเรียง ลำดับการไล่สีไว้ให้เราแล้วเห็นไหมคะสีของเขาเวลาถ้าเกิดเป็นสีไม้เยอะๆเขาจะไล่มาเลย เห็นไหมดำแล้วก็ดำเข้มน้ำตาลม่วงก็เห็นไหมมี3เฉดสีแดงก็มีหลายเฉดสีเนี่ยแหละเขาไล่สีมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะแต่พอเราใช้ไปใช้มาเป็นยังไง
ถูก
ตู้แน่นอนเรียงถูกไหม
ไม่ถูก
เรียงมั่วตัวกลับไปไม่ถูกแล้ว คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างเทคนิคการไล่สี1สี ตัวนี้
วางมือให้ออก
เริ่มจากสีอะไร
วาง
เข้ม
สีเข้มถ้าเราใช้สีฟ้า สมมติว่าเราจะไล่สีฟ้า เราก็เอาสีฟ้าระบายให้มันเข้มไม่ใช่นำสีน้ำเงินมาทำให้มันเป็นฟ้าเข้มเข้าใจไหม ถ้านักเรียนลองหยิบสีไม้นักเรียนขึ้นมาสีฟ้ากับสีน้ำเงิน สีฟ้ากับสีน้ำเงิน มันมีความแตกต่างอะไรจากกัน
สีมันคล้ายๆกันแต่มันสีน้ำเงินเข้มกว่า
มันคนละสีไหมคะ
คนละสี
มันคนละสีนะมันไม่ใช่สีเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราลงสีเดียวถ้าลงสีน้ำเงินก็ต้องไล่น้ำเงินเข้มไปจนถึงน้ำเงิน
อ่อน
ต่อมาเป็นกี่สีคะ
สอง
เป็นสองสี นักเรียนเห็นสีอะไรกับสีอะไรบ้าง
สีชมพูสีม่วงแล้วก็สีม่วงอะไรไม่รู้
จะแล้วแต่เลยว่านักเรียนจะเอาสีม่วงขึ้นก่อนหรือสีชมพูขึ้นก่อนถ้านักเรียนเลือกสองสีนี้ แต่สีจะต้องมีหนึ่งสีเข้ม แล้วไล่ระดับไปเป็นสี
อ่อน
อ่อน แล้วระหว่างที่เป็นสีก็คือระหว่างสีชมพู ตรงนี้กับสีม่วงจะต้องทำให้มันทำไมคะ
เนียน
ทำให้มันเนียนและ
ให้มันเสมอกัน
สีเสมอสีกลืนกันนั่นเอง เทคนิคในการทำให้สีกลืนกันก็ใช้อะไรคะ ใช้อะไรถู
ชู
ทิชชู ต่อมาอันที่สามกี่สีคะ
สาม
สามสี สามสีเขาก็เลือกสีโดยที่เป็นสีที่มีลักษณะเข้มอ่อนแล้วก็อ่อนน้อย เห็นไหมเขาจะไม่นิยมเลือกสีที่เข้มทึบเหมือนกันหมด มันทำให้มันอ่อนยากนะคะ มันก็เหมือนเราจะต้องไล่เยอะ มันก็อยู่ที่เราเลือกสีนั่นเอง คราวนี้เขาเลือกสีแดงก่อน สีแดงแล้วก็ต่อด้วยสี
ม่วง
ส้มแล้วก็ต่อด้วยสี
ขาว
อะไรเนี่ย สีไข่
เหลือง
สีเหลืองอ่อนๆหรือสีครีมนั่นเอง
สีครีมเข้าใจ
เห็นไหมไม่ใช่สีขาวนะ ทำไมเขาไม่เอาสีแดงแล้วต่อด้วยสีครีมล่ะ
มันไม่ค่อยเข้า
มันทำไมคะ
มันไม่เข้า
มันไม่เข้ากัน มันไม่ไล่ มันไล่น้ำหนักไม่ได้ เพราะว่าสีครีมเป็นสีที่อ่อนอยู่แล้ว สีครีมเป็นสีที่อ่อนอยู่แล้วนะคะ ทำไมเขาถึงไม่เอาสีครีมต่อจากสีแดง
เพราะว่าสีครีมมันอ่อนกว่าสีแดง
สีครีมมันอ่อนมากกว่าสีส้มนะคะ ถ้านำสีครีมมาไว้ตรงกลาง มันจะกลายเป็นสีที่มันไม่อะไร
ไม่เข้ากัน
มันไม่เสมอกัน ไม่ smooth มันไม่เข้ากันนั่นเองนะคะเขาก็เลยต้องเลือกสีที่มันมีน้ำหนักใกล้เคียงกันไว้ด้วยกัน
สมมุติสิ
แล้วก็ระบายให้มันกลืนกันไป อันนี้คือเทคนิคการระบายไล่สี1สี2สีแล้วก็
สาม
3สี อันนี้มาดู สีดำเห็นไหมคะ ไล่มาจนกลายเป็นสีอะไรเนี่ย
สีขาว
สีเขียวกับสี
เหลือง
เหลืองเห็นไหมคะ ไล่มา แล้วก็สีเมื่อกี้โอ้ลืม อันนี้เป็นสีโทนอะไร อุ่น อันนี้เป็นสีโทน
เย็น
สีม่วงเป็นสีโทนอุ่นแล้วก็โทน สีอะไรอยู่ทั้งสองวรรณะ ม่วงกับเหลืองตบมือให้ตัวเองหน่อย อันนี้เป็นสีวันนะ
เย็น
เย็น อันนี้วันนะ
เย็น เย็นและอุ่น
คราวนี้นะคะ ทบทวน ได้ยัง มีใครสงสัยไหมคะตรงไหน เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำใบงาน การไล่สีอ๋อมันมีอันนึงคือตัวไม่มีตัวอย่างให้ดู เป็นเทคนิคสลับทิศทาง ก็คือสลับทิศทางนักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็คือใช้สีเดียว ก็คือสีเข้มกับสีอ่อน แล้วสลับทิศทาง การสลับทิศทางก็คือเวลาเราระบายสี เราต้องระบายไปในทำไมคะ
ทิศทางเดียวกัน
ถ้าเป็นแนวนอนก็ต้องแนวนอนทั้ง
หม
หมด ถ้าเป็นแนวตั้งก็ต้องแนวตั้งทั้งช่อง แต่อีกช่องหนึ่งให้นักเรียนสลับทิศทางโดย ถ้านักเรียนระบายสีอ่อนเป็นแนวตั้ง อีกทิศทางหนึ่งที่เป็นสีเข้มต้องเป็นแนว
นอน
นอนหยิบใบงานข้างหลังมาค่ะ คราวนี้นะคะ เป็นตารางไล่น้ำหนักสีนะคะ เป็นตารางไล่น้ำหนักสี เป็นการฝึก นะเป็นการฝึกให้นักเรียนเลือกสีที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราจะไล่น้ำหนักสีเราต้องเลือกสีให้มันได้เข้ากันไหม เป็นการฝึกทักษะการเลือกสี แล้วก็เป็นการฝึกของการไล่สี แล้วการฝึกมือในการที่จะระบายสีให้อยู่ในน้ำหนัก ที่มีทั้งน้ำหนัก เบาแล้วก็น้ำหนักแก่นั่นเอง ดูอันแรกนะคะ ช่องแรกจะเป็นกี่สี หนึ่งสี ก็คือ มันจะเป็นหนึ่งช่อง ข้อแรกเป็นหนึ่งสี มันจะมี8ช่อง ในนี้นักเรียนจะระบายสีอะไรก็ได้ สมมติช่องที่1นักเรียนระบาย1สีเป็นสีเขียว ช่องที่2นักเรียนจะระบายเป็นสีแดง สีฟ้า สีอะไรก็ได้ แต่ในช่องจะต้องมีกี่สี
สีเดียว
นะคะแล้วอันนี้ล่ะ กี่สี อันนี้กี่สี แล้ว1สี2สี3สีนี้นะคะ นักเรียนจะต้องระบายไปในทิศทางเดียวกัน เข้าใจไหมทิศทางเดียวกันนะคะ แต่ ช่องที่4ช่องนี้ ให้ทำไมคะ
สลับ
สลับทิศทางก็คือนักเรียนจะสามารถระบายเป็นแนวตั้งแล้วก็ต่อด้วยแนวนอน แนวเฉียง แบบนี้ก็ได้นะคะโอเค มีใครสงสัยตรงไหนไหม เดี๋ยวลงมือปฏิบัติเลยเดี๋ยวครูจะเดินดูนะคะ กดปิดให้หน่อย กด stop อ่ะ stop เฉยๆฮะ
สีขาวเหรอครับ
เออใช่ไหมตรงสีขาวกลมกลมๆอ่ะใช่ปะ กดเป็นไหมเหมือนกดถ่ายรูปอ่ะ กดวางไว้เฉยๆอ่ะ อย่าไปเผลอลบนะ ได้ยัง เฮ้ยหรือเมื่อกี้ได้กด อ่ะ ยังไม่ได้กดอะไรเหรอ อ๋อ กดตรงสีแดง อ่ะ ได้ยังเอาอะไรคะ แบ่งเพื่อนด้วยนะ อ่ะ นักเรียน ช่องที่เป็นสีเดียว ช่องที่เป็นสีเดียวนักเรียนไล่สีด้วยนะ เพราะว่าเราเรียนเรื่องอะไรกัน น้ำหนักการไล่สี จะระบายสีแล้วครูไม่ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวใครระบายนะ ใครระบายแล้วก็จะต้องการกระดาษทิชชู่ไปหยิบที่โต๊ะคนละ1แผ่นเท่านั้น แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนสมมติว่าสีตรงเนี้ย มันเลอะแล้วก็ขยับฝั่งเอาใครให้ขยับ เอาทิชชู่บนโต๊ะครูได้เลย ให้มันไปทิศทางเดียวกันนะ แต่ว่า นักเรียนอ่าน นักเรียนอ่านข้อดีๆนะว่าตารางไหนกี่สีอ่ะ อย่าทำกี่มา เปลี่ยนเดียว อย่าไปเตะ อย่าไปเตะนะ นอนทำได้เลยแต่ว่าขาอย่าไปชนเพื่อนนะคะ ทำไมอ่ะ
หนังหน้า